ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และเหล่านายกกาชาดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ตลาดดีดีมาเช่ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ตลาดดีดีมาเช่ ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ได้ตรวจเยี่ยมตลาด โดยมีผู้บริหารตลาดดีดีมาเช่ให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชม ตลาดดีดีมาเช่มีเครื่องกำจัดขยะจำพวกเศษอาหาร ผัก ผลไม้ ที่ผู้บริหารตลาดได้นำไว้ให้กับผู้ค้าในตลาดกำจัดขยะให้เกิดประโยชน์ และลดมลพิษมากที่สุด ซึ่งเครื่องกำจัดขยะใช้พลังงานไฟฟ้า 100% สามารถเปลี่ยนเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย โดยการใช้เทคโนโลยีชีวภาพ ในการย่อยสลายขยะเศษอาหาร ทั้งนี้สามารถลดปริมาณขยะเศษอาหารได้ถึง 80-90% ในเวลา 24 ชั่วโมง เนื่องจากขยะเศษอาหารจากการฝังกลบสร้างก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นวัตกรรมการกำจัดขยะด้วยเครื่องกำจัดขยะเศษอาหารเป็นปุ๋ย จะช่วยลดก๊าซมีเทน และลดปริมาณขยะ ส่งผลให้ลดจำนวนการเก็บขยะต่อสัปดาห์ รวมทั้งลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ทั้งนี้ตลาดดีๆมาเช่จะนำปุ๋ยที่ได้มาแจกให้กับประชาชนที่ใช้บริการตลาดต่อไป